เดี๋ยวมาดูกันแบบชัดๆนะคะ นี่เลยค่ะ หลังจากเย็บเสร็จแล้วก็ได้แบบนี้ค่ะ อันนี้คือด้านนอกนะคะ เป็น2เส้นคู่ เห็นไหม พอเวลาหลังจากเย็บเสร็จเนี่ย ไอ้ด้ายเนี่ยค่ะ มันจะซอฟไปกันกับตัวผ้าเลยนะคะ เห็นไหม มันจะไม่ดึงขืนกัน เนี่ยค่ะ มันจะยืดไปพร้อมกับผ้าเลย มันจะแตกต่างกันกับที่เราค่ะใช้จักรเดินเส้นเย็บธรรมดาในการเย็บนะคะ อันนี้มันจะซอฟไปกับผ้าเลยค่ะ เหมาะสำหรับแบบการเย็บผ้ายืดโดยเฉพาะเนาะ อันนี้คือด้านนอกนะคะ ส่วนของด้านในค่ะ เป็นแบบนี้ นี่ค่ะ ในคลิปนี้นะคะ อันจะพามาดูวิธีการเย็บชายเสื้อยืดเสื้อกีฬานะคะ ด้วยความที่ลักษณะผ้าเนี่ยค่ะ มันมีความยืดหยุ่นค่อนข้างที่จะมากเห็นไหมคะ ถ้าเกิดว่าเราค่ะใช้จักรเดินเส้นเย็บธรรมดาเย็บเนี่ยค่ะ ตีนผีเนี่ยมันจะไปหนีบผ้านะคะ ทำให้ผ้าเนี่ยมีความยืดออกไปอีก หลังจากเย็บนะคะ มันจะไม่สวยนะคะ เดี๋ยวอันให้ดูงานเนาะ อันนี้ก็จะเป็นชายเสื้อยืดเหมือนกันค่ะ อันนี้เป็นเสื้อที่อันใส่เองนะคะ เนื่องจากว่าตัวนี้ยาวเหมือนกัน อันก็ทำการตัดนะคะ แล้วก็เดินเส้นเย็บ อันนี้ค่ะ ทุกคนลองสังเกตดูนะ บริเวณด้านบนนะคะ มันจะเป็น2เส้นคู่ ถ้าหากว่าสังเกตจากเสื้อตัวเองเนาะ ไม่ว่าจะเป็นเสื้อยืดเสื้อกีฬาก็แล้วแต่ ด้านบนนะคะ มันจะเป็นการเดินเส้นแบบ2เส้นคู่เนาะ แล้วก็ด้านล่างเนี่ย มันจะมีหน้าตาเหมือนกันกับ ที่เป็นจักรโพ้งริมค่ะในการโพ้งเนาะ เดี๋ยวนะคะ ไม่แน่ใจว่าจะเห็นชัดไหม เนี่ยค่ะ เห็นไหม ซึ่งตัวนี้ค่ะ เวลาที่เขาเย็บเนี่ย เขาจะไม่ได้โพ้งริมแล้วก็เดินเส้นกด2เส้นคู่ด้านบนนะคะ แต่ว่าจะใช้เป็นจักรลาทับชายค่ะสำหรับเย็บพวกผ้ายืดโดยเฉพาะนะคะ ตัวนี้ค่ะเราสามารถเย็บชายเสื้อยืด พวกผ้ากีฬาอะไรแบบนี้ได้เนาะ แล้วก็ตรงบริเวณด้านหน้าเนี่ยค่ะที่เพื่อนๆเห็นเนี่ย อันนี้ค่ะก็คือจะเป็นซองกุ้นเอาไว้สำหรับ พวกทำกุ้นขอบคอขอบแขนแบบนี้ค่ะ อันนี้นะคะซองกุ้นคือมันจะกุ้นได้ออกมาหน้าตาแบบนี้เลยเนี่ย ตรงบริเวณขอบพวกนี้ค่ะ จะใช้แบบตัวนี้กุ้นได้เลยนะคะ โอเค เดี๋ยวอันนะคะจะพามาดูวิธีการเย็บเนาะว่าเราเนี่ยค่ะจะต้องเย็บยังไงค่ะ เดี๋ยวไปดูกันเลย เดี๋ยวมาดูกันนะคะ ก็คืออันนี้ค่ะมันเป็นซองสำหรับกุ้นเนาะ เราจะไม่ใช้ค่ะ แล้วก็เปิดออกมาก่อน เราจะใช้แค่ส่วนของตรงนี้นะคะ ในการเดินเส้นเย็บ เหตุผลค่ะที่อันน่ะจะต้องทำการเย็บเนาไว้ก่อนนะคะ เนื่องจากว่าผ้าเนี่ยมันมีความยืดหยุ่นมันจะตรงปลายนะคะ เดี๋ยวมันจะดิ้นไปดิ้นมา ฉะนั้นน่ะเดี๋ยวหลังจากเย็บมันจะไม่สวย ก็เลยจำเป็นจะต้องเนาเพื่อที่จะล็อกไว้ก่อนนะคะ ล็อกผ้าไว้ก่อนด้วย นี่นะคะ โอเค มาเริ่มต้นกันเลย นี่นะคะ ได้แบบนี้ เดี๋ยวนะ ไม่แน่ใจจะเห็นชัดหรือเปล่า แป๊บหนึ่ง เนี่ยค่ะ เห็นไหม เป็นสองเส้นคู่ ด้วยความที่แก้ออกมาเลยนะมันเนียนมากนะคะ มันเลยแบบมองไม่ค่อยชัดด้วย สีดำด้วยค่ะ นี่นะคะ โอเค พอหลังจากเรานะคะ เดินเส้นเย็บเสร็จแล้วค่ะ ก็ให้เอาไอ้ที่เราเนี่ยค่ะ เย็บเนาไว้เนี่ยออกเลย แล้วก็ต่อจากนั้นค่ะ ให้เรานะคะใช้กรรไกรค่ะ ตัดเล็มนะคะ ส่วนที่เราค่ะได้พับทบขึ้นมาตอนแรกเห็นไหมคะ เหนือเส้นที่เราค่ะได้เดินเส้นเย็บไว้ เราก็ตัดเล็มได้เลยค่ะ